สวัสดีครับผมก็อีกหนึ่งคันครับอันนี้ก็ลูกค้าเรียกใช้บริการครับอ่าติดตั้งอ่าด้านนอกนะครับก็เป็น isuzu สามหกนะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ก็มาติดตัวกล่องรุ่นอ่าจูนผ่านมือถือได้ครับผมก็วิ่งเส้นนี้นะครับเส้นไป สระบุรีครับลูกค้าจะไปอ่าเมืองเลยต่อครับไปเลย ก็เนี่ยฮะตรงข้ามกับตลาดวังน้อย ถ้าลูกค้าท่านไหน อ่าจะอยากจะติดตั้งนะครับ หรือว่าฝั่งขาเข้ากรุงเทพก็ปั๊มปตท ฝั่งนู้นเลยครับจะมีปั๊มปตทนะครับ ปตทครับผมสามารถติดตั้งได้ครับ อ่าแล้วก็เนี่ยครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ตอนนี้ลูกค้าก็ แนะนำมาครับผม อ่าลูกค้าเก่าพรรคพวก ที่ติดไปแล้วก็แนะนำมา อ่านี่ก็ผมก็ ติดตั้งตัวรุ่นปุ่มกดเอ้ยโทษทีครับจูนผ่านมือถือได้ครับผมตรงนู้นครับผม อ่าเนี่ย ก็ลูกค้าอ่าติดตั้งตัวรุ่นจูนผ่านมือถือได้นะครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็จะ เยอะกว่าตัวรุ่นปุ่มกดนะครับจะละเอียดกว่า โหมด เอ ไอ ก็มีให้เลือกใช้งานได้อ่า ห้าโหมดครับผม ก็มี Anti Slip แล้วก็โหมด กันลื่นแล้วก็โหมดคันเร่งไวระบบ เอ ไอ มีให้สาม สามโหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Comfort แล้วก็มีสปอร์ต แล้วก็มีโหมด Drag ครับผม อ่า ก็คือจะไวตามระดับหรือว่าตามเลเวลนะครับ แล้วก็มีโหมดอ่าปรับแต่งคันเร่ง ให้ พันระดับ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ใช้พี่ใช้โทรศัพท์อยู่ไหม หรือว่าพี่คุยคุยคุยไลน์อยู่ อ่าโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าก่อนนะครับอ่านี่ครับผม ก็อันนี้ลูกค้าลองปรับเล่นดูนี่ฮะ โหมด อันนี้โหมดขับขี่คันเร่งเดิม แล้วก็จะมีโหมด เอ ไอ ให้ครับผมอ่าที่ผม บอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับก็จะมี Anti Slip คือโหมดกันลื่น โหมด Eco โหมดประหยัดน้ำมันโหมด Comfort โหมด Sport โหมด Drag นะครับผม Comfort Sport Drag นี่คือเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ คือจะไวกว่าคันเร่งเดิม ไวตามเลเวลครับผม เนี่ย แล้วก็จะมีโหมดปรับแต่งคันเร่งนะครับสามารถปรับได้พันระดับนะครับตัวนี้ เนี่ยพันระดับครับผม ใช้งานได้จริงนะครับ อ่าแล้วก็มีโหมด Remap นะครับโหมด Remap อ่าสามารถ บันทึกค่าไว้ได้สาม preset นะครับหรือว่าสามกราฟ อันนี้ผมยกตัวอย่างไว้ให้ลูกค้า เนี่ย เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม อ่าแต่พี่ลองแตะคันเร่งดูครับผมพี่ รบกวนแตะคันเร่งนิดนึงพี่เบิ้ลเบิ้ลสังเกตนะครับนี่ฮะ จะมี cursor วิ่งเลยครับผมอ่าเนี่ยฮะ แล้วก็มีโหมดเดินหอบให้ครับผม ก็อันนี้อธิบายฟังก์ชันให้ลูกค้าไปหมดแล้วแต่ลูกค้าไปปรับแต่งเล่นเองครับผม มีโหมดปิดควันรถสำหรับ remap มาให้นะครับ แล้วก็โหมดอ่าเร่งรอบครับผมหรือว่า slow รอบสามารถเร่งรอบได้ครับผม อ่าเนี่ยโหมด drag อ่าผมกดไปโหมด drag ปุ๊บหน้ากล่องก็จะขึ้นเป็นตัว A อันนี้จะไกลหน่อย อ่าขออนุญาตถ่ายนะพี่นะอ่าพี่ลองพี่ลอง สัมผัสคันเร่งดูพี่ อ่าไวขึ้นไหมพี่ ไวนะพี่นะอ่าอันนี้คือไวลูกค้า รับประกัน กล่องใช้งานได้จริงครับผม อ่าที่เหลือลูกค้าเดี๋ยวไปปรับแต่งเองได้ครับผม นะโอเคพี่ขอบคุณมากครับผม อ่าเป็นกล่องตัวนี้นะครับขออนุญาต อ่านี่ครับผม เป็นรุ่นจูนผ่านมือถือครับ ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อครับผม อ่าฝากด้วยนะครับอันนี้คือลูกค้ายืนยันว่าใช้งานได้จริง สนใจก็สั่งซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับมีปลั๊กตรงรุ่นครับผมมีคู่มือการติดตั้งให้ โอเคครับขอบคุณครับผม